ใครมีปัญหาผิวมองที่หน้าจอเลยค่ะแล้วจะชวนสวยและรวยมากไปได้วยกันเพราะว่าจ่ายเงินบาทเดียวกันแต่ว่าได้ปริมาณมากกว่าจะมากขนาดไหนตอนรับคุณเชนค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณนะวน,ะว,นะวันนี้นะครับสดส,ดสดจากอรมรินนะฮะคือที่บอกว่าจ่ายเงินเท่ากันได้ปริมาณมากกว่าเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับเคยซื้อเซรั่มผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านทิกตอกนะครับซึ่งขวดจะประมาณนี้คือ 15ML ถึง 30ML นะครับซึ่งแม้กระทั่งแม่บ้านผมเองก็ใช้นะ เขาก็เคยสั่งมาเก็บปลายทางให้ผมในจ่ายเงินให้นะครับ3า0บาทนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเป็นเหตุการณ์จริงครับที่มีแฟนคลับของเราแล้วชอบใช้ไซรัมเหมือนกันครับชื่อว่าคุณฟ้านะฮะจากจังหวัดกาญจนบุรีนี่ความให้ดูเลยครับว่าใช้ไป1ิขวดจริงๆแต่ว่าท like ี as as ่เป well ็นเซตโกคาเวียของเราเนี่ยตัวอื่นไม่ใช mm ้เลยนะคือ hmm. ติดใจตเดดไซรัมครับเพราะว่าท like mm ําให้ผิวกระจ่างใสทําให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นนะครับแล้วก็จุดด่างดาและดูจางลงทีนี้ของอันอื่นที่ไม่ใช้เอาไปแจกแม่ครัวเอาไปแจกแม่บบบ้าาาาาานนะะครรรรัััักกกก็็เเเเเลลยยยปไอออดดีีขงิิษษทททุจจวว่ํซพศ หนึ่งคำนี่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ15 ml เนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันนะที่ทุกคนจ่ายอยู่ในทิกตอกก็คือ390แต่ถ้า30 ml ครับ690จะใช้ได้เดือนหนึ่งใช่ไหม,มแต่นี่ครับที่วางอยู่ตรงนี้คือไซส์นี่ฮะมาตรงนี้ครับไซส์100 ml นะครับคือเราเอาเนี่ย,<ม>เ,อเ,ยเอามงงาหงนะภาษาอีสานเรียกว่างหงคือเอามาบังมิดให้มันมิดซีรีส์แบบนี้นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ จ่ายถูกกว่า30 ml อีกน้องทาย<ฆ>แต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยให้ดูนะครับว่าขนาด100 ml ที่เราขึ้นโมมาใหม่เนี่ยนะครับคือแบบนี้เลยนะครับคือเทไปเนี่ยจ่ายเงินบาทเท่ากันนะครับแต่ใช้ได้ปริมาณเนี่ยมากขึ้นถึง5เท่า10เท่านะครับแล้วตัวนี้เป็นทองคําเข้มข้นเป็นไข่ปลาคเวยเข้มข้นในเทแบบนี้แล้วพอแต่100 ml ครับ i d เช็คมาแล้วว่าเหยาะได้ทั้งหมด5เดือนเลยนะครับรวมประมาณ5เดือนนะฮะแล้ววันนี้ครับต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ยังคงอุุดดดมไปปป้วยยสิ่่่งททีีกกคคคนชออออบูตล3็ืขา สีดำนะครับที่ให้คุณค่าเนี่ยก็คือเป็นโปรตีนอยู่แล้วเพราะว่ามาจากปลานะครับ mm hmm. ตัวนี้นําเข้ามาจากเกาหลีใต้เลยแล้วก็เอาทองคำเนี่ย 24K จากสุแลนนะครับมาทําให้ผิวหน้าเนี่ยแลดูกระจ่งางใสเหมือนพี่คนนี้ครับจะเรียกพี่ก็ไม่ได้เรียกป้าละกัน mm hmm. ป้าอําครับอายุ50แล้วเพราะผมเพิ่ง35เนาะ,ะป้าอําอายุ50เนี่ยก็คือบอกว่าหน้าเนี่ยรู้สึกว่าอิดโรยเพราะว่าโดนแดดมา50ปีแล้วแต่งหน้ามา50ปีแล้วทีนี้ครับพอเห็นเราขายโกเซร่มครับเลยอยากลองใช้บ้างแล้วเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากแล้วเขาประทับใจมาาากเเ mm ้หะจนนีี่ป็ภพทใช ไปต่อเนื่องเนี่ยอย่างเป็นประจำนะครับกลายเป็นน้องอําไปแล้วนะเรียกว่าน้าอําแล้วกันจากป้าอําเป็นน้าอํานะครับเพราะว่าในวัย50ปีเนี่ยหน้าใสาออกจากบ้านได้นะครับตัวนี้แหละคือคุณค่าของไข่ปลาคาเวสีดำนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใส่ทองคํา 24K จากประเทศเกาหลีเข้าไปซึ่งกล่องเป็นแบบนี้นะครับมีหลายคนบอกว่าเอ๊ะดาราใช้ไหมเซรัมแบบนี้ต้องมีดาราาการันตีนะมีเหมือนกันครับชื่อว่าคุณจอนสันนะครับในวัย40ปีคือคุณจอนสันเนี่ยมีริ้วรอยนะครับก็เรียกได้ว่าช่างแแตต่่่่งงงงงหนนน้้าาาาาีีไไมมคคออออยยกจะะเเเเททรรพัปืื ก็บอกจอร์นสันเอ้ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ลูกผู้ชายเมตพ์ไปทําอะไรกันหน้าหน่อยนะฮะจอร์นสันก็เลยซื้อโกเซร่มของเราเนี่ยไปเหาะอย่างต่อเน,นื่องเป็นประจํานี่ทุกวันนี้ครับยิ้มขึ้นมาไม่มีอรอยแล้วนะครับ,รบเรียกได้ว่าประทับใจมากนะครับผิวหน้าแลดูตึงแบบนี้เลย